บุหงาหมื่นภมรสนุกมากทุกคนเมื่อวานลงคลิปไปใช่ไหมแล้วมีคนเปิดประเด็นนู่นนี่นั่นแสดงความคิดเห็นกันเยอะ แล้วมันทำให้นี่เห็นแบบจุดที่นี่พลาดไปอะว่าแบบว่าดูแล้วแต่ว่ามองไม่เห็นไม่ทันสังเกตแต่ว่ามันมีคนที่สังเกตจุดนั้นขึ้นมาแล้วก็เอามาคุยกันใช่ปะคือสนุกมากขอเปิดประเด็นใหม่ อีปู่หม่อมนี่ทุกคน อย่างคลิปก่อนๆอันนะก็จะเห็นว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างให้ความสำคัญกับชื่อใช่ปะ เพลงพิณเนี้ยก็เอามาจากบทละครหรือว่าไอช่วงที่เราวิเคราะห์ไอเพลงพิณอะว่าอันนี้มันเป็นชื่อมันหรือชื่อเพลงตัวกลอนเองอะก็ให้ความแบบก้ำกึ่งไม่รู้อะไรกันแน่เราก็เลยเริ่มมาโฟกัสชื่อเว้ยแกรู้ไหมว่าอีปู่หม่อมเนี่ยมันชื่ออะไรคือชื่อมีร้อยแปดพันเก้านะเว้ยนางชื่อปริศนัน มันใช่เรื่องไหม ซึ่งปริศนันถ้าเอามาแยกคำออกอะ สนธิสมาสอะไรเงี้ยฉันว่ามันน่าจะมาจากคำว่าปริศนากับอนันต์ปริศนาที่แปลว่าข้อสงสัยกับอนันต์ที่แบบว่าไม่จบไม่สิ้น ชื่อนางก็คือ ปัญหา ข้อสงสัยที่ไม่จบไม่สิ้น ถ้าแปลให้มันเข้าใจง่ายกว่านั้นก็เป็นปัญหาที่ คลี่คลายไม่ได้ เออดูดิชื่อมีเป็นแสนชื่อแล้วดูนางเลือกชื่อชื่อปริศนันท์ตลกปะ เออมันก็มีแบบ อืม มีร้อยแปดพันเก้าปัญหาให้ฉันสงสัยจริงๆนั่นแหละเออก็แบบอ่ะสมมงปู่เขาแหละอ่ะอ่ะชื่อปริศนาแล้วดูอันนี้อันนี้ไปได้รูปเนี้ยมาจาก teaser สักตัวหนึ่งแล้วดูดิแกดูมันในเนี้ยมันมีคำว่าแด่มนินทรีย์อันอนิจจัง จิต ตื่นหลับไหล เพียงเพลงพิณวิสัยไกลตาโอรสแล้วก็ข้างๆอ่ะปริศนันมั้งหรือไงไม่รู้ส่วนอันที่อยู่ตรงกลางอ่ะมันคือคำว่าบุหงาหมื่นภมรซึ่งมันเป็นชื่อเรื่อง ฉันก็เลยคิดว่าในฐานะคนเขียนอ่ะอีปู่หม่อมอ่ะมันกำลังเลือกชื่ออยู่หรือเปล่าว่านิยายเรื่องนี้มันควรจะชื่อว่าอะไรแล้วนางก็ฆ่าทิ้งไปหลายชื่อจนมันจบที่บุหงาหมื่นภมร เออตอนแรกอ่ะ นี่ก็ ไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าบุหงาก็คือดอกไม้หมื่นภมรก็คือผึ้งหนึ่งหมื่นตัว <laughs> แปลโง่ๆเลยปะแต่ว่าพอพอคิดใหม่อ่ะมีมีแบบหลาย คนที่บอกว่าแบบบุหงามันก็คือตัวละครเอกที่กำลังเดินตามเดินทางตามหาผ้าอยู่หรือเปล่าส่วนไอ้หมื่นภมรนั่นน่ะคือหมื่นแบบลูกพญานาหมื่นอ่ะชื่อภมรหรือเปล่าเออว่ะมันก็เป็นไปได้ว่าแบบเอาชื่อคนแบบมามาแบบ ติดกันสองสองอันอ่ะบุหงากับหมื่นภมร เออหรือว่าคนที่แบบเป็นหมื่นภมรจะสามารถมาแก้ไขปัญหาของบุหงาได้หรือเปล่าหรือเป็นคนรักหรือเป็นคนปลดปล่อยบุหงาหรืออะไรหรือเปล่าเห็นว่ามันมันแบบชื่อมันมีความสำคัญอะแล้วแกลองดูแบบ ชื่ออื่นที่นางจะตั้งดิมัน มันอาจจะบอกแบบ เนื้อเรื่องได้หรือเปล่า อย่างคำว่าแด่มนินทรีย์อะ งงปะ <laughs> มนินทรีย์ที่เดาว่าถ้าแบบ เอาสนธิออก จากกันอะมันน่าจะมาจากคำว่ามนะที่แปลว่าจิตใจกับอินทรีย์ที่แปลว่าร่างกายแล้วก็ที่ลอง search ดูใช่ไหมความหมายที่มันแปลมาให้อะมันก็บอกว่า เออ ผู้ที่ อยู่เหนือการควบคุมของจิตใจหรือเปล่าไม่ไม่ไม่มั่นใจแบบประมาณเนี้ย คือคือไม่แม่นภาษา นี้ถ้าใครรู้ก็ก็ลองลองถอดออกมาได้ว่ามันมันควรจะแปลเป็นอะไรที่ถูกต้อง แล้วก็ดูอันข้างล่างอ่ะอันอนิจจังอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นชื่อเดียวกันหรือว่าแดวนินทรีย์ก็คือแดวนินทรีย์อันอนิจจังก็คืออันอนิจจังอนิจจังมันคือแบบความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงเงี้ย จะบอกอะไรถึงความไม่แน่นอนไม่เที่ยงของชีวิตหรอหรือไงไม่รู้แล้วก็คำว่าจิตนางใช้จิตที่เป็นแบบบาลีสันสกฤตเพราะว่ามีจุดจุดจุดล่างต่อเต่าอ่ะที่บอกว่านี่คือตัวสะกดเอ้ยนี่คือตัวสะกดมันไม่มันไม่ใช่แบบภาษาไทยมันคือภาษาอื่นที่ข้ามมานี่ก็แบบจิตก็คือใจทำไมมันเน้นจิตใจอะไรกันจังเลย ต่อมาเป็นตื่นหลับไหล มันคืออะไรอ่ะลุ่มหลงในอะไรสักอย่าง แล้วก็ปลุกขึ้นมาให้มีสติอย่างนี้หรอดูเด็กคือแบบสามอันเนี้ยมันดูมีอะไรสักอย่างเชื่อมโยงกันอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างจะคลุมเครือมันวนๆอยู่แถวเรื่องของจิตใจอะไรแบบนี้แต่เราตีความไม่แตกว่ามันคืออะไรข้างบนเพียงเพลงพิน เออไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรเพราะว่า มันดูเหมือนจะเป็นนิยายอีกเรื่องนึงของหม่อมเลยเอ๊ะหรือว่าทั้งหมดนี่มันคือนิยายของหม่อมวะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะลองเดาต่อไปแล้วกันนะวิสัยไกลตาทุกคน วิสัยก็คือ เนี่ย แถบแนวที่เรามองเห็นใช่ไหมไกลก็คือไกลออกไปจะบอกว่าอะไรมองกันไกลเหรอหรือว่าอะไรสักอย่างที่อยู่เหนือ การแบบรับรู้การมองเห็นของเราเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างนี้เหรอเหมือนที่พระเอกชื่ออาจินแล้วก็ อาจินไตหรือเปล่าหรือว่าอาจินที่แปลว่าปกติสุขอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า เนี่ยคำว่าโอรสที่แบบ แอบบุงคางนั่นน่ะ นั่นก็น่างงว่าแบบโอรสแล้วอะคือแบบมันมีตัวเอกที่เป็นผู้ชายเหรอ มีใครที่จะแบบเปลี่ยนเนื้อเรื่องนี้ได้เหรอสรุปคือเนี่ยเห็นปะ มันมีชื่ออะไรไม่รู้ที่แบบ รวมๆกันเยอะมากเลยไม่รู้ด้วยว่าเป็นงานเขียนของเขาตลอดชีวิตเขาหรือว่าเขาเขากำลังหาแบบ อะไรสักชื่อหนึ่งเพื่อมาเป็นชื่อของนิยายที่ที่กำลังจะทำแล้วสรุปสุดท้ายได้มาเป็นบุหงาหมื่นภมร เนี่ย ถ้าไม่ชื่อปริศนานะฉันไม่งงขนาดนี้หรอกจริง